ห้าสี่สามสอง
หนึ่ง
คำต้องห้ามรอบแรก สนับสนุนโดย โจบานอฟฟี่ ขอเชิญทุกคนหลับตาค่ะ
ค่ะ มาช่วยใส่นะคะ
ใส่ได้เลยค่ะ
ช่วยใส่นะคะ
หลับตาตั้งแต่แรกเลย
เออ แล้วฉันหลับไปแล้ว
ใครกลอ่ะ
เออ
โอ้โห อย่างชม อันนี้คือเพิ่งเปิดกล่องไม่มีใครรู้ว่าในคำนั้นคืออะไร
เออมันอาจจะแข็งสักนิดนึงนะคะ เพราะว่า
อันนี้เหมือนมันค่อนข้างใหม่เลยแหละ
มันเพิ่งเปิดกล่องนะคะ
ได้แล้วได้แล้วเพราะว่าเปิดไปแล้ว
เอ อ
อ่ะ
อ่ะทุกคน
อ่ะเราเราก่อนเราก่อนสองสาม
หนึ่งลืมตา ห้านาทีจับเวลา
ไปก่อนเฉย
พี่เชอรี่สวยไหมคะ
อร่อยดีนะ
อร่อย
ฮะ
นับดาวสวยไหมคะ
อร่อยกว่าอันเมื่อกี้ค่ะ
ไม่เคยกินเหรอ
ฮะ
พี่น็อตเหรอคะ
ร้อนอะร้อน
อ๋อ
ร้อนร้อน ร้อนร้อน
เป็นยังไงนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ที่อาร์ตบอกเป็นยังไงนะคะเมื่อกี้
เล่นเกม
รู้สึกยังไงคะ
อะไรกันอะไรกันไม่อยากให้เล่น
พออาร์ตบอก
ไม่
เฉย
ฮะ
เรารู้เรารู้สึกเวลาเปิดแอร์เย็นๆอย่างเงี้ยเราเราหนาวไหมเราแบบหนาวอย่างเงี้ยหนาวไหมคะถ้าแอร์เย็นๆเลยอะ
เรารู้สึกไง
ยิ้มหวานนะ
ตอบ เดี๋ยวดูเราก่อน
เราแอร์เย็นมากเงี้ยเราหนาวไหมคะ
เออ
เราหนาวไหมไหนลองพูดหนาวออกมาหนาว
เราอย่าไปกลัวเราอย่าไปกลัว
เป็นคนขี้ร้อน
ก่อนเริ่มดิ
เอายังอ่ะ
พร้อมหาได้เลย
คำต้องห้ามรอบนี้นำเสนอโดย
เหล่าป้าข้าวขาหมู
ข้าวมันไก่
ขนมจีบ
ซาลาเปา
เก๊กฮวย
ปักกุเต๋
วางไว้ตรงกลางวางไว้ตรงกลางค่ะ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวจะกินจริงๆค่ะ
พี่พลอยพูดไม่พออ่ะ
เอาไว้อ้าวอ้าวไม่มีใครถามด้วยนะเล่นตัวเอง
คิวตัวเอง อันนี้ไม่มีใครได้คะแนนเพิ่ม
อ๋ออ่ะสรุปคอนเสิร์ตก่อนบูโนมา ศิลปินไทยที่เราไปดู
เราพูดได้อยู่วะ ที่เราไปดูด้วยกันหมด
เนี่ย
เออที่เราไปด้วยกัน
แล้วเราหมดแล้ว
เราพูด พีพี
ใครนะ
พีพี
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
อ่ะ แล้วถ้าก่อนพีพีอีกอ่ะ
บิวกิน
บิวกิน
อีกนิดหนึ่ง
ไม่ได้
แล้วมึงมาทำอะไรก่อนหน้านี้
โอ้
อย่า
ล่าสุดที่ไป
ขายของ
ยุ่ง
ด้วยกันมาทั้งหมดเลยใช่ไหม
ฮะ
ฮะ แล้วปกติทำงานอะไร
ทำงานเหรอ เดี๋ยววันนี้กลับกี่โมง
พรุ่งนี้
กลับ
พูดแล้วนะ ได้ได้
แล้วคืนนี้นอนไหนอะ
ได้ได้
คืนนี้นอนไหนอะเดี๋ยวคืนนี้นอนไหน
กับลินดา
นอนกับลินดาเหรอ
โอ้
ปกติลินดานอนดึกปะ
กูว่านะคนที่ตายคือใครวะอีอู
จริงเหรอ
ไม่ใช่
ใช่ปะ
ไม่ใช่
ใช่
เป็นคำนั้นเหรอ
ใช่ อ่ะโดนแล้วเหรอ
มันพูดออ่าง
พูดเองเหรอ
เขาพูดคำนี้ตั้งหลายรอบแล้ว อ๋อ
โอ้โห
อ๋อเหรอ
โอ้โห
นึกว่าเป็นคำว่าจริงเหรอเฉย
แต่ตอนเนี้ยเราจะโจมตีตรงนั้นยังไง
เออตรงเนี้ยตรงเนี้ย
คนนี้ดีกว่าคนนี้ดี
ๆมันยาก
ตรงเนี้ย
กว่า
red zone
คนนี้ดีกว่า
อะไร ยากอ่ะ
บอกเลย
คนนี้น่าโดน
อ่ะเราคุยกันแบบซีเรียสบ้าง
อ่า
อ่า
มาซีเรียส
มา
ชีวิตเราเนี่ยเราให้ความสำคัญกับอะไรมาก การทำงานครอบครัวแฟนเพื่อน เราให้ความสำคัญกับอะไรลองเรียงดู
การทำงาน
เออ
อารมณ์
แล้วต่อมาต่อมาเรียง
เรียงเรียง
เรียง
การทำงานที่หนึ่ง
แล้วแม่ไปไหน
อย่างอื่นเก็บไว้ในหัวใจอย่างอื่นเก็บไว้ในหัวใจ เก็บไว้ในหัวใจ